สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยสี่นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ ก็เน้นๆที่สามนอยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ สิบสอง นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ สิบเอ็ด กันก่อนนะคะว่า แนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ เข้าก็คือเข้าและจะหลุดก็คือหลุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็หากมีเสียงรบกวนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ มีผู้ใจดีนะคะ เล่นดนตรีให้ฟังนะคะวันนี้ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดหนึ่งเนาะมาสรุปตั้งแต่รอบเฉพาะกิจกันเลยนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ เก้า สี่ สาม แล้วก็เก้า หนึ่งนะคะ อ่า หนึ่ง ตัวนี้นะคะ สี่สามก็ หลุดไปอ้อ สี่สาม สี่สามมา เก้า สี่ สาม นะคะ ชุดวิน รอบพิเศษนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด แล้วก็ศูนย์ เก้า นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะคะสำหรับเม็ดเดียวเรายังไม่มานะคะ มารอบเดียว เก้า เจ็ด ไม่มีนะคะ มีศูนย์ เก้า นะคะ คือชุดวินของเรานั่นเอง เก้า เจ็ด ไม่มีนะคะ ไปต่อที่รอบปกตินะคะ สี่ สอง สอง แล้วก็สอง สี่ นะคะ รอบนี้นะคะไม่มานะคะ ไม่มีสองนะคะ เลยขาดไปนะคะ รอบพิรอบปกติ ก็ไปต่อที่รอบ วี ไอ พี กันเลยนะคะ แปด ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ หนึ่งนะคะ แปด ศูนย์ สี่ กับศูนย์ หนึ่งนะคะ เม็ดเดียวเรามาหนึ่งนะคะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ เม็ดเดียวมาแค่นี้เนาะส่วนศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ก็แปดศูนย์สี่นะคะก็เข้าชุดวินนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะ บางท่านก็อาจจะยังพลาดไปนะคะก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะคะ ก็รอลุ้นในงวดถัดไปกันเลยนะคะ ก็ยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่สิบสองกันเลยนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภ เฮงๆปังๆไปด้วยกันทุกคนทุกท่านนะคะ วันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่นะคะ ฮานอยนะคะ ฮานอยสามนอยนะคะ สองตัวบนล่างนะคะสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเป็นอะไรที่เสียวมากเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตัวเด่นก็ตัวเดียว ถ้าชอบก็ค่อยรูดนะจ๊ะถ้าชอบค่อยรูดค่อยวิ่งนะจ๊ะ ถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านได้นะคะก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ถ้าเราไม่ชอบเราก็ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่าน เอออันนี้ชุดวินนะคะ สำหรับชุดวินของเรานะคะก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สอง แล้วก็หกนะคะเน้นๆเลย ใครอยากได้สามตัวก็จับเลยนะคะหรือว่าจะจับสองตัวก็ได้นะคะสูตรนี้นะคะ อ่ายีนลืม อยู่ไหนเนาะ อ๋อนี่เนาะ สำหรับชุดวินนะคะ สิบ งวดเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ สิบเก้า ก็ เมื่อวานนะคะ ยี่สิบงวดนะคะอ่าอันนี้เรื่องจริงนะคะสำหรับชุดวินนะคะ ชุดวินนะคะชุดวินคู่นี้ ชุดมาตรฐานเลยหกตัวนะคะมาตรฐาน ยี่สิบ ยี่สิบวันแล้วนะคะยี่สิบวันติดแล้ว ก็ลุ้นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะคะวินตัวนี้ ลุ้นได้สี่นอย ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็คือวินมาตรฐานนะคะ มาตรฐานก็คือหกตัว ถ้าห้าตัวหรือว่าเกินหกตัวไปแล้วก็ จะไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่นะคะ ถ้า ห้าตัวก็ส่วนมากก็ ก็มาบ้างไม่มาบ้างนะคะ ส่วนน้อยนะคะ คู่จะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ถ้าถ้าเจ็ดแปดตัวก็อันนั้นก็เยอะไปนะคะ ตามไม่ไหวนะคะ อันนี้คือมาตรฐาน รวมแล้วถ้าจับสองตัวก็ประมาณสิบห้าชุดนะคะ ไปกลับก็สามสิบ ถ้าบนละไอ้ถ้าสามตัวก็ประมาณสิบกว่าชุดเหมือนกัน การเบิ้ลนะคะ คาดว่าจะมาคาดว่าจะมีเบิ้ลนะคะ จะให้หนึ่งหนึ่ง สามสามนะคะสองสองแล้วก็หกหกนะคะ ไปก็จะให้ วินชุดเดียวนะคะ เราจะใช้วิน วินดั้งเดิมเลย วินมาตรฐานเลย เราจะไม่ใช้วินตัวอื่นนะคะ เดี๋ยวจะสับสนกัน สำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ ก็ยังได้ตัวเก่านะคะ ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ ก็ยังได้ตัวเก่าอยู่นะคะ ก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ ชอบค่อยรูดปื๊ดรูดปื๊ดนะจ๊ะ ไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ชอบค่อยตาม ไม่ชอบเราก็ผ่าน ส่วนคู่ที่ชอบนะคะ มาแล้วก็มาอีกได้นะคะ ก็เน้นๆที่สามหน่อยนะคะ ถึงจะมาเฉพาะกิจอ่าคอย รอชมนะคะวันนี้ ยังไงก็ต้องลงมาสามหน่อย ไม่มาตัวเดียวแน่นอนนะคะ เมื่อวานก็มารอบวีเนาะอ่าก็เป็นบางวันนะคะ บางวันก็มาช้า บางวันก็มาเร็วนะคะ แต่ยังไง สูตร สูตรก็คือสูตรนะคะ ยีนก็ยังได้ตัวตัวเดียวตัวเดิมเนาะอ่าไม่เป็นไร ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ คู่ที่ชอบนะคะ ก็จะมีคู่นี้ คู่นี้ คู่นี้นะคะ คู่นี้ คู่นี้ คู่นี้นะคะ นี่คู่ที่ชอบมานะคะ ดีไม่ดีก็จะมาคู่เก่าหรือเปล่านี่ ก็อย่าลืมเบิ้ลนะคะ อ่าตกลง ตกลงขีดชอบหมดเลยเนาะ อืม ตายแล้ว คู่ที่เน้นๆก็คือคู่นี้นะ นี่ อ่า อันนั้นไปขีดเพลินไปหน่อยพี่น้อง ขีดเพลินไปหน่อยนะจ๊ะ อ่า ก็โอเคนะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ